สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะอยู่คลองสิบนะคะ ฝั่งตะวันออกนะคะ ตรงนี้นะคะเรียกว่าตำบลบึงกาสามนะคะอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะดินที่อยู่ข้างหลังของโมเมตรงนี้นะคะ ขนาดสองไร่นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ ประมาณนะคะ สิบแปด กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวโมเมนะคะจะให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของแปลงที่ดินขนาดสองไร่นะคะ นี่นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ บริเวณรอบๆนะคะ จะมีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เหงาเลยนะคะ น้ำไฟนะคะผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ดินนะคะมีทั้งหมดสามแปลงนะคะ ขนาดหนึ่งไร่นะคะ จะมีหนึ่งแปลงนะคะ ขนาดสองไร่จะมีสองแปลงนะคะ โมเมนะคะ จะนำเสนอเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้เลยนะคะ ขนาดสองไร่นะคะ ด้านนู้นหนึ่งไร่นะคะ แล้วตรงด้านข้างๆตรงนี้นะคะ จะมีถนนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นขนาดสองไร่นะคะ แล้วก็จะมีถนนตรงนี้นะคะ จุดเด่นของที่ดินแปลงขนาดสองไร่ตรงนี้นะคะ จะได้ถนนทั้งสอง ข้างเลยนะคะ ทั้งข้าง นู้นแล้วก็ข้างนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ ราคานะคะ มาคุยกันที่หน้าแปลงนะคะ ได้ราคาพิเศษแน่นอนเลยนะคะ ส่วนไฟฟ้านะคะอยู่ทางด้านนู้นนะคะ น้ำประปาอยู่ตรงหน้าแปลงนะคะ ถนนสาธารณะนะคะ กว้างเจ็ดเมตรนะคะ ที่ดินนะคะ อยู่ห่างจากถนนเลียบคลองสิบถึงที่ดินแปลงนี้นะคะ ประมาณหกร้อยห้าสิบเมตรนะคะ ถือว่าไม่ไกลเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มองบ้านแนวสวนเกษตรที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะคะ ที่ดินแปลงนี้เลยนะคะ เมนำเสนอนะคะ ขนาดไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ นี่นะคะ ส่วนแปลงตรงด้านนี้นะคะ ขนาดสองไร่นะคะ ก็ตรงนี้ต้องมีการพัฒนา นิดหน่อยนะคะ ต้องตัดไม้ตรงนู้นออกนะคะ ส่วนด้านทางนู้นนะคะ จะมีลำรางด้านท้ายแปลงนะคะ แถวนี้นะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะทำสวนนะคะ สวน ข้าวโพดนะคะ สวนมันนะคะ สวนกล้วยนะคะ นี่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามเมย์ได้นะคะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ เมย์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สาม เก้า เก้า นะคะ โมเมนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ติดตามเพจโมเมขายที่ดินนะคะ เป็นกำลังใจให้โมเมด้วยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะคะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะ เรียนเชิญมาชมที่ดินนะคะสำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ